สวัสดีค่ะ จินนี่ณัฐนิชาค่ะ
สวัสดีค่ะเจน่าแองเจลิน่าค่ะ ไม่มีหน้าที่น่ารักที่สุดในโลกเลยอะ
ค่ะ ก็รับบทเป็นหมอเปรมศินีค่ะ ก็จะเป็นคุณหมอเจ้าระเบียบหน่อย แล้วก็ดุดุนิดหน่อยไม่ดุมาก ใช่ แล้วก็ชีวิตก็จะมีนางร้ายหน้าสวยมาก่อกวนนะคะ ก็คือน้องแพทค่ะ
ค่ะก็จะรับบทเป็นแพทค่ะ แพทเป็น ดารานักแสดง ตัวร้ายมีความมั่นใจในตัวเองสูงอะไรเงี้ยแบบทุกอย่างต้องถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเรื่องแรกของทั้งคู่เลยก็โอเคนะแบบตอนแรกก็
ใช่ค่ะ
ต้องปรับตัวแหละแบบหมายถึงว่า ต้องทำความรู้จักกันต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ อยู่ๆมันก็ไป แบบอยู่ๆมันก็โฟลว์ของมันไปเองอะค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากเหมือนแบบ พอรู้จักน้องปุ๊บเราก็ต้องมาเข้าซีนเลยก็ช่วงแรกๆก็อาจจะยังไม่ได้มีเวลาแบบพูดคุยกันอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพอถ่ายเสร็จก็ได้มีเวลาแบบเออพูดคุยแบบเล่นอะไรบ้างซึ่งต้องปรับตัวค่ะเพราะว่าน้องเขาก็แบบอายุห่างจากเราค่อนข้างประมาณแบบว่าห้าหกปีอยู่ ก็เรียกได้ว่าเราก็ต้องเลี้ยงเด็กอะค่ะแบบหมายถึงแบบพยายามเข้าใจเด็กใช่รุ่นนี้แต่ว่าน้องก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะ ใช่
First impression เหรอคะ ก็ตอนแรกก็คิดว่าเขาเหมือนหมอมากอาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็วาง character มาว่าเป็นแบบ ว่าเหมือนเขาตีโจทย์แตกของตัวเองมาเขาก็เลยแต่งตัวมาแบบเป็นหมออะไรเงี้ยแต่เจ๊ก็แต่งตัวแบบกลางๆเพราะว่าก็ยังไม่ได้รู้ว่า เราจะได้ cast เป็นตัวอะไรกันแน่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่า เออเขาก็ดูเหมือน ดูนิ่งแต่ตอนนี้ก็คือไม่แหละ รู้แหละเออตอนนี้เป็นคนตลกมากขึ้น
<laughs> มากขึ้น
มากขึ้นแล้วก็ดูแบบไม่ได้นิ่งเหมือนที่เจอ
ค่ะก็ตอนแรก น้องก็ สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าน้องซนมากนะคะเพราะว่าในห้องออดิชั่นน้องก็เป็นคนเดียวที่แบบไม่ได้นั่งเงียบตื่นเต้นกดดันอะไรเหมือนคนอื่นน้องก็แบบเล่นไปเลยเสียงดังไปเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งตอนนี้ก็ยังก็ยังเป็นคล้ายๆอย่างนั้นอยู่ค่ะแต่ว่าก็ได้เห็นมุมอีกมุมหนึ่งของน้องละกันที่ว่าแบบว่าน้องเขาก็เป็นคนที่แคร์คนอื่น มากๆอะไรอย่างนี้แบบว่าห่วงใยคนอื่นแบบเวลากินข้าวในกองน้องก็จะแบบว่าคอยแบบว่าเอาจานไปเก็บให้ป้าแม่บ้านตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีมุมที่อ่อนโยนแล้วก็น่ารักค่ะ
ท้าทายค่ะเพราะว่าเหมือนในบทของเจมันต้องเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากอะไรเงี้ยเจก็ต้องปรับหมดเลยการนั่งการยืนการเดินอะไรเงี้ย มันก็ยากค่ะ
เราลอง test test ให้หน่อยได้ไหมสักหนึ่ง
อะไรนะ
สักหนึ่ง
เขาก็ต้องนั่งตัวตรงไงแบบนั่งตัวตรงยืนหรือว่าแบบพูดอะไรก็มั่นใจอะไรเงี้ย ขอโทษนะคะ ขยับไปทางนั้นนิดนึงได้ไหมคะพอดี กล้องมองไม่เห็นนะคะ
ก็เห็นอยู่นะคะ ไม่เขาก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นค่ะเขาก็ ร้ายแบบ nice nice อะไรอย่างงี้แพทไม่ใช่นางร้ายนะคะทุกคนก็บทหมอเปรมก็ค่อนข้างเป็นบทที่ยากเหมือนกันค่ะก็มีแบบหลาย layer อารมณ์เนาะก็เหมือนดูเหมือนจะ นิ่งๆไม่มีอะไรแต่ความจริงแล้วในหัวเขาแบบผ่านอะไรคิดอะไรเยอะมากทั้งเป็นบทที่ต้องแบบสับสนในตัวเองเยอะมากใช่ค่ะก็ค่อนข้างเป็นคนเครียด
เป็นคนเครียดนะคะ
เลยก็ก็เลยยากในการแบบว่าตีโจทย์ความคิดแบบหลาย layer นั้นอยู่แล้วก็อายุมากกว่าจินนี่ด้วยด้วยความที่แบบเราแบบอายุ น้อยกว่าหมอเปรมแล้วก็ตัวเล็กทำอะไรอาจจะดูงองแงงงองแงงอะไรอย่างงี้ก็ต้องปรับให้มันดู strong มากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็น part ที่ก็ยากอยู่ค่ะ ใช่ค่ะก็ก็ต้องเรียนพวกศัพท์เฉพาะในการใช้แบบว่าผ่าตัดหัวใจแล้วก็เรียนวิธีการแบบผ่าตัดเขาก็ให้ผ่าให้เย็บจริงๆค่ะซึ่ง
Wow.
ก็ยากมากๆค่ะแบบกรรไกรหมออย่างเงี้ยคือต้องง้างด้วยมือเดียวซึ่งมันแข็งมากมันก็ยง้างไม่ออกแต่แบบพี่พยาบาลที่สอนเขาก็แบบฟึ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 บอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราทำเองก็ไม่แต่พอพี่ลองทำแล้วพี่ก็แบบอือหือแล้วเราต้องผ่าตัดบนตัวคนไข้จริงๆอะ
ก็อาชีพเขา
เออแล้วแบบว่าก็ต้องเย็บจริงๆแล้วมันคือเข็มที่ใช้แทงเนื้อจริงๆอ่ะ
เอ๊ะ
แล้ว
นี่มันเลือดหนูหรือว่าเลือดหมู
<laughs> แล้วก็แอบแอบเสียวๆอยู่ค่ะว่าเราทำโดนคนไข้จริงๆหรือเปล่านะคะ <laughs> ใช่ก็ถือว่า
ไม่โดนค่ะไม่โดน
ยากยากแต่ว่าก็สนุกดีค่ะชอบชอบมาก
ตอนนี้คุณหมอได้เจอหัวใจของคนข้างๆไหม
ก็ต้องรอดูค่ะก็ต้องรอดูก็ต้องรอดูในซีรีส์นะคะ
สบาย
เครียด งงค่ะงง งงในตัวเองอะ นี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
ก็ต้องอยากเดทกับหมอเปรมอยู่แล้วปะ จะไปอยากเดทกับตัวเองทำไมล่ะใช่ไหม อยากไปซันโตรินีไปถ่ายรูป ชมวิวทิวทัศน์
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ก็อยากเดทกับแพทค่ะเพราะว่าถ้าเดทกับหมอเปรมหมอเปรมอาจจะเครียดเกินเราก็ไม่ถนัดลุกด้วยสิ แล้วแพทเขาดูแลดีมากค่ะดูแลดีสุดๆใช่ก็เลยอยากเดทกับแพทแล้วก็ก็อยากไปซันโตรินีเพราะมันสวยค่ะ
อ้าว ดูแหละเจอกันแน่นอน
ไม่อะไรหรือเปล่า
อะไรนะคะ
ทำไมถึงอยากไปที่เดียวกัน
โอ้ไม่ไปเลยหรอกพี่ยังไม่มี
อืม
ยังไม่มี plan เลยค่ะช่วงเนี้ย
ไม่ไม่มีไม่มี plan ค่ะแค่เป็นแบบลอยๆในหัวบังเอิญเป็นที่ที่เราสองคนอยากไปด้วยกัน
จะว่าไป แต่กล้องมีให้ยืมสักสองพันไหมคะ
อาจจะยังนะ
อ่าอาจจะยังนะโอเคโอเค เอ่ม อยากเป็น ทิชา ชีวิตดูสบายดี เจอหนูแต่ในคลับในบาร์เต็มไปหมดในหนัง ดูชิลดีไม่มีเรื่องเครียดอะไร
อยากเป็นพี่สิตาเพราะว่าพี่สิตาเป็นคนที่แบบเวลาอาหมอเปมเครียดหรือมีปัญหาอะไรก็จะไปปรึกษาเขาอยู่ตลอดเวลาเขาดูแบบเขาดูจัดการชีวิตเขาได้เนาะเขาดูแบบสามารถแบบเอออยู่ได้โดยที่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะเพราะว่าตัวละครของพวกเราสองคนคือมีแต่เรื่องแต่ราวทุกวันถ้าเป็นพี่สิตาก็คงจะชีวิตสงบสุขดีค่ะคอยให้คำแนะนำคนอื่น
คือด้วยความที่กองเราอ่ะมันมันไม่ได้มีเวลาพักเยอะขนาดนั้นเพราะด้วยเวลามันบีบมันบีบมากอะไรเงี้ยก็จะจะ happy แค่ตอนพักเที่ยงอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่เหลือก็ไม่ได้ดุนะแต่ว่าก็แค่เหมือนทุกคนจริงจังอะค่ะ ใช่เพราะว่าไม่นั้นมันก็จะเบรกตรงเบรกแตกกันได้ก็ต้องตั้งใจทำงาน ไม่มีไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรในกอง
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อมีที่แผ่นดินไหวไง
อ๋อ
เหมือนเหมือนมีวันหนึ่งถ่ายซีนผ่าตัดในโรงพยาบาลค่ะแล้วก็ดันเกิดแผ่นดินไหวตอนที่หนูกำลังเย็บคนไข้อยู่ค่ะก็
เออ
ก็ตอนแรกก็นึกว่าเราถ่ายหนักจนเวียนหัวหรอเพราะว่ากองเราก็อย่างที่เจพูดแบบว่าเราก็ถ่ายตั้งแต่เช้าเย็นๆแบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้หยุดแบบไม่ค่อยมีเวลาแบบว่าออกมาเล่นกันเนาะแล้วก็แบบทำงานแต่ทุกคนน่ารัก friendly มากๆค่ะแต่ว่านี่ก็คิดว่า นี่เราถ่ายติดกันจนแบบนอนน้อยจนเห็นแบบโคมไฟแพทย์ข้างบนหมุนเลยเหรอสักพักหนึ่งไม่ใช่แหละทุกคนมองหน้ากันแล้วทุกคนย่อลงบนห้องผ่าตัดแต่คนไข้เขายังนอนอยู่ <laughs> พี่ก็นึกในใจว่าเอายังไงดีจะเอาคนไข้ลงมายังไงดีเราต้องหนีไปด้วยกันแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็แบบอพยพลงมาได้ทันค่ะก็อยากเห็นซีผ่าตัดเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงเห็นเร็วๆนี้
แต่ในซีนไม่มีไม่มีแผ่นดินไหวนะคะ
ในซีนไม่มีค่ะในซีนในซีนเป็นผ่าตัดปกติค่ะใช่แต่ว่าอันนี้ก็คือเรื่องเล่าหลังกล้อง
ในซีน
อืมเพราะว่ากองนี้กับข้าวอร่อยจริงหรือไม่
จริงค่ะ
สุดๆค่ะ
อ้วนพุย
ชอบมีแบบเมนูแนะนำไหมเผื่อแบบว่าแฟนคลับอยากจะลอง
ยำปลากระป๋องค่ะ
ไข่ต้มค่ะ แต่ว่าเขาเขาให้
กล้องไหนก็มีไข่ต้มคุณ
ก็มันอร่อยอะ ไข่เจียวก็ได้
เวลาไปกินข้าวชอบกินด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ค่ะเพราะว่าพักไม่ตรงกัน
ใช่ค่ะเหมือนแบบถ้าเราสลับเข้าคนนี้ต้องสลับออกแล้วคือเหมือนแบบเราสลับปุ๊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 บใช้ทุกเวลาให้มันคุ้มค่าค่ะ ก็มุมน่ารักของแพท เอาจริงๆก็น่ารักเกือบทุกตอน <laughs> ไม่แต่ว่าเราเราชอบที่เขาแบบว่าดูแลเก่งเขารู้ใจเราหมดเขารู้ว่าเราชอบกินอะไรชอบทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนชีแพทจัดให้หมดทุกอย่างเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราอยู่เฉยๆแล้วก็บอกว่าเธออย่ามายุ่งกับฉันแต่ว่าก็เดินตามเขาไปนะแต่ก็อย่ามายุ่งไม่กินแต่เขาป้อนก็อ้าปากให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คงเป็น ใจเย็นความใจเย็นละมั้งคะแบบตอนคุยกันอะไรเงี้ยว่าแบบ อันนี้คืออะไรปัญหาคืออะไรอะไรเงี้ย solution การแก้คืออะไรอะไรเงี้ย คงเป็น background ชีวิตที่ไม่ได้สบายอะ
จุดอ่อนของแพท ก็คือหัวใจค่ะ สั้นๆง่ายๆแค่นี้เลยหัวใจค่ะแต่ว่าอยากรู้ว่าทำไมจุดอ่อนถึงเป็นหัวใจต้องไปดูแล้วก็ต้องดูให้จบด้วยนะคะ
อกหักอะ
ก็ ก็อกหักเหมือนกันค่ะใช่อกหักที่แปลว่ามันหักจริงๆอะ
รสชาติพิษรัก
ยาแก้ผิดเหรอ
ยาแก้พิษรัก
ใช่
ยา นอนหลับ
<laughs> รสชาติยานอนหลับมันเป็นรสยังไง
<laughs> ไม่รู้พูดไปเรื่อย <laughs> คิดดีคิดไม่ออก
เอ่อ รสชาติ หวานหวานขมขมๆแล้วกันค่ะ ไม่รู้รสชาติอะไร
กินแล้วมีประโยชน์ค่ะ
เออใช่กินแล้วมีประโยชน์ค่ะ
ก็ซีรีส์เรื่องนี้อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงสังคมในตอนนี้ค่ะที่ไม่ได้ ที่ไม่ได้เอ่อเปิดกว้างสำหรับความรักแบบ จี แอล ขนาดนั้น Girl Love อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มุมมองพ่อแม่ที่บังคับ ให้ลูกอยู่ในกรอบในเกณฑ์อะไรเงี้ยแล้วผลลัพธ์ของการบังคับลูกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่จะออกมาดีเสมอไปอะค่ะ มันก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความอึดอัดความแบบ ในชีวิตของเขาที่เขาไม่ได้ happy เบื้องหลังหลังจากที่เขาตอบรับพ่อแม่ว่าแบบ ค่ะค่ะค่ะอะไรเงี้ย ทำตามที่พ่อแม่เขาสั่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ มันก็มีจุดที่ระเบิดออกอะไรเงี้ยค่ะ ใช่แล้วบางคนหนูก็รู้สึกว่าอาจจะ relate กับชีวิตได้ ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากความแบบว่าความสนุกไม่ว่าจะเป็นจุดพีคหรืออะไรที่มีในทุกตอนนะคะก็อยากให้ทุกคนมาดูกันจริงๆค่ะเพราะว่ามันก็ได้ข้อคิดหลายอย่างเนาะอย่างที่น้องเจบอกแล้วก็เหมือนมันก็ได้ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราจะทำอะไรหรือถ้าเราเชื่อในอะไรแล้วเราไม่ยอมแพ้อะค่ะแล้วเราสู้ต่อสุดท้ายแล้วทุกปัญหามันก็มีทางออกเพราะว่าหมอเปรมกับแพท กว่า อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบบวกหนึ่งเนี่ยแหละค่ะก็เราก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะทั้งด้านจิตใจทั้งด้านร่างกายทุกอย่างเลยแต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็ผ่านมันไปได้ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะที่กำลังมีปัญหาอะไรก็ตามในชีวิตนะคะก็ อดทนค่ะแล้วก็ถ้าไม่ยอมแพ้เดี๋ยวสุดท้ายแล้วก็จะผ่านมันไปได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ on air ที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ เวลาสี่ทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็เวอร์ชัน uncut ได้ที่ YouTube North Star Entertainment ค่ะ เวลาห้าทุ่มสิบห้าค่ะ ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝากหมอเปรมกับแพทด้วยนะคะ